เมื่อพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ Naked Bike ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งในชื่อที่มักจะถูกพูดถึงอยู่เสมอคือ GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ รถจากค่ายไทยที่สร้างชื่อมานานในวงการวัยรุ่นสายซิ่งที่อยากได้รถดีไซน์เท่ๆ ราคาจับต้องได้แต่มี feel ขับขี่และความรู้สึกเหมือนบิ๊กไบค์ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ GPX ได้อัปเดตรุ่นใหม่ของ Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้มีความสดใหม่มากขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีมันจึงไม่ใช่แค่รถสปอร์ต naked ธรรมดา แต่กลายเป็นของแรงที่จุดไฟให้กับสายขี่ได้อีกครั้ง GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงคาแรคเตอร์ที่ทุกคนคุ้นเคยคือความดุดัน สายสปอร์ตแต่ในครั้งนี้ดีไซน์ถูกปรับให้เฉียบคมและมีความล้ำสมัยมากกว่าเดิม เริ่มจากชุดไฟหน้าใหม่แบบ full LED ที่ให้ลุคดุดันเหมือนสัตว์นักล่าในยามค่ำคืน ไฟ ดี อาร์ แอล ถูกวางตำแหน่งให้เฉียบตัดกับตัวถังที่มีเหลี่ยมมุมมากขึ้น เส้นสายของแฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้ไหลลู่ไปกับถังน้ำมัน สร้างความรู้สึกกระชับและแข็งแรง โดยเฉพาะสีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่มีทั้งสีแอร์ดงดำด้านสีเทาด้าน และสีเหลืองเรซซิ่งที่สะท้อนตัวตนของคนชอบความแรง ถังน้ำมันขนาด สิบเอ็ด ลิตรออกแบบให้โค้งรับกับสรีระของผู้ขี่ได้อย่างพอดี เมื่อขี่จะรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถ ตัวเบาะเป็นแบบ สอง ตอนแต่มีระดับต่างที่พอดีทำให้ผู้โดยสารด้านหลังยังนั่งได้สบาย ไม่สูงจนรู้สึกเกร็งท้ายรถออกแบบให้เฉียบขึ้นมีไฟท้ายเลดทรงเรียวพร้อมไฟเลี้ยวแยกดีไซน์ใหม่ที่ดูคล้ายรถ super naked จากยุโรป ชุดแฮนด์เป็นแบบแฮนด์บาร์กว้าง ให้ feel การควบคุมที่มั่นคงและง่ายต่อการพลิกเข้าโค้งในเมือง เครื่องยนต์ของ GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นขุมพลังขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศแต่ทางค่ายได้ปรับจูนให้มีแรงบิดต้นที่จัดขึ้นเล็กน้อย การตอบสนองคันเร่งดีขึ้นทำให้การออกตัวในเมืองหรือเร่งแซงในช่วง สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นรู้สึกคล่องกว่าเดิม เสียงเครื่องยังคงเอกลักษณ์แน่นแน่นสไตล์ GPX ที่หลายคนชอบการเปลี่ยนเกียร์ หก สปีดให้ความรู้สึกลื่นและแน่นขึ้นกว่ารุ่นก่อน การส่งกำลังต่อเนื่องดีทำให้แม้จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แต่เมื่อขี่บนถนนโล่งๆ ก็ยังมีแรงพอให้รู้สึกสนุกโดยไม่ต้องเร่งจนสุด ในส่วนของระบบการสะเทือน GPX เลือกใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ที่ให้ทั้งความสวยและสมรรถนะที่ดีขึ้นในการดูดซับแรงกระแทก ส่วนด้านหลังเป็นแบบโมโนช็อคที่จูนใหม่ให้มีความนุ่มหนึบสมดุลกว่าเดิม เวลาเข้าโค้งหรือขี่ผ่านถนนขรุขระยังคงมั่นใจได้ ไม่ดีดหรือแข็งจนเกินไปน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม ถือว่าเบาและควบคุมง่ายเหมาะกับทั้งมือใหม่ที่เริ่มขี่และสายขี่เก่าที่อยากได้รถเล็กไว้เล่น ระบบเบรกให้ดิสเบรกหน้าแบบจานใหญ่ พร้อมคาลิเปอร์แบบ สอง pot และด้านหลังเป็นจานเดียวแบบพอดี ช่วยให้หยุดได้มั่นใจในทุกจังหวะ ถึงแม้จะยังไม่มีระบบ เอ บี เอส แต่การจูนของเบรกนั้นตอบสนองได้ดีไม่แข็งหรือไวเกินไป เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางโล่ง ด้านเทคโนโลยี GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital แอล ซี ดี ที่มีการจัดวางข้อมูลครบไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันระยะทางและไฟบอกเกียร์ตัวหน้าจอสว่างชัดเจนแม้ในตอนกลางวัน มีโหมดแสงกลางคืนที่เปลี่ยนสีแสงเพื่อไม่ให้แสบตา ถือเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง ถ้ามองในมุมการใช้งานในชีวิตประจำวัน Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากเพราะมันทั้งเบาคล่องตัวประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรการบังคับเลี้ยวในเมืองทำได้ดีมากเพราะแฮนด์กว้างและมุมเลี้ยวเยอะ เหมาะกับการขี่ไปเรียนไปทำงาน หรือแม้แต่เอาไว้ขี่ออกทริประยะไกลก็ยังทำได้สบายๆด้วยเบาะที่ไม่แข็งและท่านั่งที่ไม่ก้มจนเกินไป สิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ คือความรู้สึกที่ได้ตอนขี่มันให้ความรู้สึก เป็นนักบิดจริงๆ ถึงแม้จะไม่ใช่รถแรงจัดแต่คาแรคเตอร์ของมันมีความเป็นสปอร์ตที่สัมผัสได้จริง การเปลี่ยนเกียร์การเข้าโค้ง หรือแม้แต่เสียงเครื่องตอนรอบสูง มันให้ feel ที่สนุกเหมาะกับวัยรุ่นที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่วงการบิ๊กไบค์โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป ในปี สองพันยี่สิบหก GPX ยังใส่ใจในรายละเอียดของวัสดุและงานประกอบมากขึ้น ตัวเฟรมเป็นแบบ Steel Trellis Frame ที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาช่วยให้รถ balance ได้ดีและไม่สั่นเมื่อขี่ที่ความเร็วสูง ส่วนล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วหน้ากว้าง หนึ่งร้อย หลัง หนึ่งร้อยสามสิบ ทำให้เกาะถนนและดูเต็มขึ้นกว่าเดิม ยางที่ติดรถเป็นยางแบบ sport grip compound ที่ให้ความมั่นใจเวลาขับบนถนนเปียกหรือเข้าโค้ง สำหรับเสียงเครื่องและอารมณ์การขี่ GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นอีกจุดที่ทำให้หลายคนหลงรัก เสียงท่อเดิมของมันมีความหนาและแน่นในรอบกลางถึงสูง ไม่ดังจนเกินไปแต่ให้ feel สปอร์ตเต็มตัว เมื่อบิดรอบไปถึงช่วงปลายจะได้ยินเสียงเครื่องที่กังวานเร้าใจมาก เหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ขี่แล้วมีอารมณ์ร่วม ถ้าเปรียบเทียบกับรถในคลาสเดียวกันอย่าง Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเด่นในเรื่องของราคาที่เข้าถึงง่าย และดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากกว่า มันไม่ใช่รถที่พยายามเลียนแบบใคร แต่เป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน ขนาดตัวเหมาะกับผู้ขี่ทั้งชายและหญิง และยังสามารถปรับแต่งได้หลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นแนว street racer หรือคาเฟ่ GPX มีอะไหล่แต่งรองรับมากมาย เมื่อพูดถึงราคาเปิดตัว GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มีราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งรูปลักษณ์ฟีเจอร์และความรู้สึกตอนขี่สำหรับคนที่อยากได้รถเท่ขี่สนุกดูแพงแต่ราคาไม่แรงนี่คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์สุดๆ อีกจุดหนึ่งที่ควรพูดถึงคือบริการหลังการขายของ GPX ที่ปัจจุบันขยายศูนย์ทั่วประเทศและมีอะไหล่พร้อมมากขึ้นกว่าเดิม ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงเหมือนเมื่อก่อน เพราะตอนนี้ GPX มีทีม support และศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้มากขึ้นในการเป็นเจ้าของรถแบรนด์ไทยคันนี้ ในภาพรวม GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่มีดีไซน์โดดเด่นน่ามองทุกมุมมาพร้อมสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เหมาะกับทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับรถสปอร์ตและคนที่มีรถใหญ่แล้วแต่อยากได้คันเล็กไว้ขี่เล่นในเมือง มันไม่ใช่รถที่เน้นแรงจัดแต่เป็นรถที่ขี่แล้วมีสไตล์ และให้ความรู้สึกสนุกทุกครั้งที่บิด เมื่อคุณได้ลองขี่ GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงตกหลุมรักมัน รถคันนี้ไม่ได้ขายแค่สมรรถนะ แต่มันขายอารมณ์ขององค์การขับขี่ที่ทำให้คุณรู้สึกอยากบิดออกไปทุกเช้า ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องที่ตอบสนองดี และราคาที่เข้าถึงได้นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็นหนึ่งในรถที่โดดเด่นที่สุดในคลาสของมัน GPX Demon Naked หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ได้มีไว้แค่ ขี่ไปไหนก็ได้ แต่มันคือรถที่ ขี่แล้วต้องหันกลับมามองอีกครั้ง เพราะทุกสายตาจะจับจ้องเมื่อคุณผ่านไป นี่แหละคือตัวตนของ Demon รถเนกเก็ตสายซิ่งที่หล่อแรงและมีสไตล์ในแบบของตัวเอง